เอานี้เลยฝั่งนี้
เอา
ยืนฝั่งนี้เลย
ตัวนี้เลยว่าที่เห่าที่ที่ว่าเห่าแล้วแล้วพี่มาใช่ไหมไอตัวนี้ตัวเพศผู้เพศเมียเนี่ย
ตัวผู้ตัวผู้ไอ้เลี้ยว
เลี้ยวนี่ นี่เร็ว ตัวแยกมาด้วยเหรอ
มันมาทุกวันนะผมก็เห็นแต่ผมเห็น
มันมันอ๋อมันก็ลั่นแล้วมันก็แยกขึ้นนี่เหรอ มันเอาอะไรสายที่อยู่ข้างในฝังนี่ใช่ไหมพี่
เอาสายดินขึ้นก่อน
อ๋อ
มันแอบนะไม่เห็นง่ายๆอ่ะ เออนี่ที่เอามาออกมาเทของมัน
ไป โอ้โหกันทึกกันกันทื่อ
เลื่อยด้วยพี่
เรื่อยของเขาทั้งนั้นแหละ
ไป ไม่ไม่ไม่ไป
หมามันเห่า
อืม
หมามันเห่า
ช่วงประมาณช่วงประมาณกี่ทุ่มตีอะไร
ก่อน ก่อนหน้านี้ประมาณยี่สิบนาที
อ๋อประมาณสักตีสองไหม
ครับ
แล้วแล้วไงต่อพี่เสียง
คนที่ร้านอ่ะเขาขับรถผ่านมา ก็คือเขามาบอกว่ามีคนขุดอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลย
อ๋อก็เลยมาดูกันแล้วเราตอนนั้นภาพที่เราเห็นเราเป็นไง
ก็นี่ไงกำลังขุดอยู่นะ
กำลังขุดอยู่ก็คือมามาเอาสายไฟเลยใช่ไหม
ใช่
ไอ้คนนี้ก็ก่อเหตุบ่อยไหมพี่
ผมเคยเห็นเขานะ
เราเพิ่งเคยเห็น
เพราะก่อนหน้านั้นคือเอาเอาเมื่อสองเมื่อปีที่แล้วก็เอาไปคนละ
อ๋อ แต่ตอนที่เรามาคืออุปกรณ์พร้อมเลย
พร้อมเนี่ยอย่างที่เห็นนะ
ทั้งสายไฟทั้งเลื่อยทั้งอะไรพร้อมเลยนะพี่
เนี่ยของเขาทั้งหมด
เราก็เลยควบคุมตัวไว้ให้เจ้าหน้าที่นะพี่ก่อเหตุมาบ่อยไหมเนี่ย ฮะ
ไม่
กี่ครั้งแล้ว
เพิ่งครั้งแรก
หลายครั้ง
เพิ่งครั้งแรก
เพิ่งครั้งแรกเราเอาเงินไปทำอะไร
ซื้ออยู่กินครับ
เอาเงินไปกินแล้วหลังจากเราตัดเสร็จเนี่ย แล้วเราเอาไปขายที่ไหน
ร้านของเก่า
ร้านของเก่าได้ได้ทีกี่กี่บาทต่อครั้งเนี่ย
ไม่รู้วันนี้ครั้งแรก
คือครั้งแรกยังไม่เคยขายแล้วเรานึกไงมามาตัดสายเขาเนี่ย ฮะ
ไม่มีตังค์
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่มีตังค์
ผมมาเคยนอนใต้ทางด่วน
เงินตังค์ทางด่วนแล้วอุปกรณ์เรามาจากไหนเนี่ยค้อนปอนมีดเนี่ยเอามาจากไหน
ผม
ฮะ
ผมซื้อผมหาของผมเอง
หาหาเดี๋ยวไปเลย หาที่ไหนไปเอามาจากไหน
ซื้อก็มา
ซื้อของมาแล้วเราก็ลักลอบตัดไปเรื่อย
เปล่า
ทีวีเหรอ ทีวี
บัวปลา
รอยใหม่
ไม่เป็นสายพวก
โอ้ต้องแดงกันนะ
ได้ต้องผมขึ้นรถครับผม